คุณอุ้มธีราทรหอบถ้วยรางวัลต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าช้างศึกทีมชาติไทยเปิดบ้านเวียดนาม 1-0 ในนัด 2 รอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะทางด้านของคุณอุ้มธีราทรกัปตันทีมชาติไทย ผู้ซัดประตูทีมที่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ คว้าตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์ MVP ไปครองได้สำเร็จไว้ค่ะหลังจากเกมธีราทรเองก็เผยว่าดีใจนะที่สิ่งทุกคนทุ่มเทกันมา เก็บตัวร่วมกันมา ประสบความสำเร็จขอบคุณที่ร่วมแรงร่วมใจ ขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนนะครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆ ส่วนรางวัล MVP ต้องขอบคุณ AFF ที่มอบให้นะครับ แต่ผมขอส่งต่อรางวัลนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมทีมและสตาฟโค้ชในทุกๆคนที่ช่วยกันให้สถานการณ์ที่ยากลำบากสำเร็จไปได้ส่วนเรื่องเล่นทีมชาติในรายการชิงแชมป์อาเซียนต่อหรือไม่ธีราทรเผยว่าตนขอพิจารณาอีกที เพราะอยากให้รายการนี้พัฒนาการขึ้น อยากให้มี VAR เข้ามาช่วยตัดสินจะได้เกิดความแฟร์เพลย์ และก็ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้ในสนาม และไม่อยากให้เกิดความบาดหมางกัน หรือรู้สึกไม่ดีต่อกันในชาติอาเซียน โดยอุ้มยังประกาศข่าวดีตอนนี้กำลังจะกลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วล่ะค่ะ ภรรยากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่2ของครอบครัว พร้อมทำประตูที่ยิงได้ในแมตช์กับท่าเรือ รับขวัญสมาชิกลูกไปเลย โดยงานนี้หนุ่มธีราทรออกมาเผยภาพ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC พร้อมกับภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย โดยระบุ welcome บุญมาทัน JR ลูกแมตช์นี้มอบให้กับลูกคนที่2ของผมสำหรับธีราทรและภรรยาเอง ประกาศข่าวดีแบบนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้ลูกชายคนเล็กอย่างน้องลิสบอนกำลังจะมีน้องแล้ว ยังไงก็รอติดตามกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยค่ะ